สวัสดีครับ วันนี้ เรามาดูกัน กับคอท่อ full ไทเทเนียม ออกล่างกันนะครับผม หรือที่รู้จักกันในนามทรงสตันนะครับผม อันนี้เป็นงานส่งนอกนะครับ นี่ฮะ จะเป็นปลายไฟทอส Limited Edition เอฟ ที แปดสิบหก ทรงสั้นนะครับผม เป็นสั่งทำพิเศษกับคอท่อ full ไทเทเนียมนะครับผม นะฮะดูนะ งานเนียนๆนะ เห็นไหมเอ่ย พอดี พอดีแสงมันจะน้อยสักนิดนึงนะฮะผมถ่ายกลางแดดมันย้อนแสง เนี่ยฮะ โอเค ดูคร่าวๆกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน นะฮะ ฟังเสียงกันสักนิดนึง นะ อ่า ฟังเสียงเดินเบาครับผม เร่งนิดนึงฮะ เร้าใจมากครับผม <laughs> โอ้ มาดูรอบกันครับ เอ๊ะ รอบเป็นยังไงนะ โอเคนะครับ